เขมรฉาวอีก ร่างของชาวเกาหลีใต้ ชื่อสกุล Park ถูกค้นพบเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหา ในจังหวัดกัมปอต ภายในถังขยะขนาดใหญ่ ถูกพันด้วยผ้าห่มและถุงพลาสติกสีดำ พบว่ามีรอยช้ำอย่างรุนแรงและบวมบริเวณใบหน้า ซึ่งบ่งชี้ว่าอาจถูกทำร้ายจนเสียชีวิต โดยเจ้าหน้าที่เกาหลีใต้ยืนยันว่าได้ประสานงานด้านกงสุลและสอบสวนไปยังทางกัมพูชาแล้ว นาย Park ถูกเชื่อว่าเคยควบคุมตัวไว้ในตึกสแกมเมอร์ ซึ่งควบคุมการโทรหลอกลวง voice phishing และแผนการลงทุนปลอม ที่ดำเนินการโดยแก๊งอาชญากรชาวจีนในกัมพูชา จำนวนผู้เสียหายชาวเกาหลีใต้ที่ถูกลักพาตัวหรือถูกควบคุมตัวในกัมพูชาเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ จาก ยี่สิบเอ็ด รายในปี สองพันยี่สิบสาม เป็น สองร้อยยี่สิบเอ็ด รายในปี สองพันยี่สิบสี่ และในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า มีถึง สองร้อยสิบสอง รายแล้ว รายงานเผย มีแรงงานต่างชาติถูกล่อลวง กักขัง บังคับทำสแกมออนไลน์ นับแสนคน ธุรกิจมืดนี้สร้างรายได้ปีละกว่าครึ่ง จี ดี พี ของประเทศ แต่รัฐบาลฮุนเซนกลับทำเป็นไม่เห็น ไม่รู้ ไม่ชี้